โบสถ์แห่งนี้มีความอัศจรรย์มากอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ กระจกนี่แสงสะท้อนใสมากเราถ่ายฝาผนังปุ๊บจะถ่ายเหมือนถ่ายตัวเราเองนะมาพิสูจน์จริงๆไม่มีอะไรเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าอัศจรรย์คือ ถ่ายรูปฝาผนังเพื่อเห็นตัวเราเองเอากล้องมาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายปุ๊บเห็นตัวเราเองด้วยเนี่ยปกติเราถ่ายรูปตัวเองไม่ได้จะถ่ายรูปคนอื่น โบสถ์นี้ราคามูลค่า50 ล้านเป็นแห่งที่2ของประเทศไทย แห่งแรกอยู่ที่ วัดป่าลำขาแข้งอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ท้ายเขื่อนศรีนครินทร์แต่เป็นโบสถ์ที่เล็กกว่านี้ ความงามสู้ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าอยู่กลางเขื่อนมันขนอุปกรณ์ไปก่อสร้างลำบาก โบสถ์แห่งนี้เป็นแห่งที่2ของประเทศไทยเขาโปรโมทว่าสวยที่สุดในโลกเพราะมี2แห่ง <laughs> สวยที่สุดในโลกแต่แห่งที่3คงมีแน่นอนที่50 ล้าน 50 ล้านลวดลายสวยมากต้องมาดูใกล้ๆจะดูไกลๆจะมองเห็นแค่สแตนเลสแต่ถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นความงามในลวดลายแกะสลักงามมากมูลค่า50 ล้านบาทสร้างไว้ ตั้งแต่ วันนี้อยู่อีก 2,500 ปีจนกว่าจะสิ้นศาสนาพุทธ เนี่ยเทวดาเขาให้ทำอย่างนั้นเป็นแนวคิดเทวดาเทวดาบันดาลให้สร้าง ให้แนวคิดและก็มนุษย์เป็นผู้รวบรวมปัจจัย ใครที่ไม่เคยเห็นก็มาดูได้ Unseen Thailand Unseen the World บางคล้า ฉะเชิงเทราอยู่ไม่ห่างจากหลวงพ่อโสธรมากนะอยู่ใกล้ๆกันนี้ แล้วมาดูเห็นจะสวย เก่ง มาดูได้ พระประธานชื่อพระพุทธมหาลาภ พระประธานชื่อพระพุทธมหาลาภ ประดับเป็นพระพุทธเจ้าปางทรงเครื่อง เป็นพระเจ้าปางทรงเครื่องเดี๋ยวนี้เป็นยุคที่เขาฮิตพระเจ้าปางทรงเครื่องกัน พระเจ้าปางทรงปางจักรพรรดิปางจักรพรรดิปางทรงเครื่องปางมีอำนาจมีเดชมีฤทธิ์